โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับถ้าขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับวันนี้ก็อยู่กับคู่มือการเข้า gank ของ jungle ในเกม ROV นะครับว่าวิธีการเข้า gank และการเข้า fight ของฮีโร่ jungle ใน ROV เนี่ยมันเข้า gank กันยังไง เข้า fight ยังไง มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับต้องใช้คอมโบแบบไหนถึงจะฆ่าได้ อีกฝั่งต้องเหลือเลือดเท่าไหร่นะครับอะไรอย่างนี้คลิปนี้เนี่ยดอยก็จะเป็นคู่มือสั้นๆนะสำหรับแต่ละคนที่อาจจะไม่เคยเล่นฮีโร่ตัวนี้สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นไกด์ในการเออเราจะเข้า fight เนี่ยอีกฝั่งควรจะมีเลือดประมาณนี้มีของประมาณนี้ต้องใช้อะไรโดนยังไงบ้างดอยก็จะมาแนะนำคอมโบและเทคนิคต่างๆกันนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวิธีการเข้า gank ของ jungle ใน patch นี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับมาแนะนำกันเลยก่อนอื่นนะครับดอยขอพูดถึงสมมติฐานของคลิปนี้ก่อนว่ามันคืออะไรบ้างนะครับคลิปนี้เนี่ยดอยจะพูดถึงในกรณีที่เงินเท่าหรือเงินนำมากกว่าเท่านั้นนะครับดอยจะไม่พูดถึงกรณีเงินตามหรืออะไรทั้งนั้นนะครับเป้าหมายที่ดอยจะให้เป็นหลักๆในเกมนี้จะเป็นพวก mage แล้วก็ carry เนาะเป็นเป้าหมายที่เข้า gank ได้ง่ายนะครับดอยจะไม่พูดถึงวิธีการ gank tank การ gank fighter อะไรอย่างนี้มันอาจจะยุ่งยากซับซ้อนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เงื่อนไขอย่างหนึ่งในคลิปนี้นะก็คือฮีโร่ทุกตัวที่เราเป็นตัวไป gank เนี่ยจะไม่ออกของกันเรานะครับถ้าเกิดเขาออกพวกของกันกายภาพของกันเวทอะไรอย่างนี้วิธีการคำนวณมันก็จะเปลี่ยนไปโดยให้สมมติฐานคร่าวๆว่าอีกฝั่งไม่มีของกันก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้โอเคครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับตัวแรกนะวิธีการเข้า fight นะครับดอยขอเริ่มที่ตัวของ blotbaron นั่นเองครับก็มาพูดถึงเงื่อนไขการฆ่าของ blotbaron กันก่อนนะครับเป้าหมายเนี่ยต้องเป็น carry นะครับที่มีเลือดต่ำกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจะดีนะเราควรมี buff แดงนะเพื่อทำให้เราไล่ฆ่าได้ ถ้าเป็น tank หรือ fighter นะครับจำเป็นต้องมีคนช่วยเนาะหรือถ้าอีกฝ่ายไม่พร้อมเนี่ยก็สามารถเข้า fight ได้เช่นกันนะครับโอเคครับวิธีการทำนะครับเริ่มที่การที่เรา stack เต็มนะครับเดี๋ยวดอยทำให้ดูรอบหนึ่งดอยจะอธิบายซ้ำนะครับด้วยการ dash ตี dash ตีสองตีนะครับ ulti ตามนะครับ stack รีนะครับตี dash ตี dash ตีนะครับอ่ะเห็นไหมจริงๆตายไวกว่านี้นะครับ อันนี้คือคอมโบคร่าวๆนะครับ เราจะพูดช้าๆให้ฟังอีกครั้งนะครับ เริ่มด้วยการที่ stack เต็มหรือเกือบเต็มก็ได้นะครับ dash แล้วตี สอง รอบนะครับ แล้วก็ปาบอลแล้วก็ตีซ้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กด ulti เดินไล่นะครับ แล้วก็ dash ตามแล้วก็ตีนะครับทำวนไปเรื่อยๆ dash ตี dash ตี skill ขึ้นแล้วก็ตีนะครับ หลังจากใช้ skill กดตีเสมอนะ คอมโบนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าตายได้แทบทุกตัวนะ มันเป็นคอมโบที่แรงมากๆนะครับ แต่ว่าย้ำนิดนึงว่าอีกฝั่งต้องอยู่ให้ตีนะ ถ้าไม่อยู่ให้ตีเนี่ยคอมโบนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะงั้นลองไปใช้กันดูนะสำหรับคอมโบแรกนะของ blotbaron ในการไล่ฆ่าคนนะครับ ประมาณนี้
But it's too late now. I remember you and me.
โอเคครับมาต่อที่ตัวที่สองครับอย่างนาคอสกันบ้างนะครับเงื่อนไขในการฆ่านะครับเป้าหมายเนี่ยต้องมีเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็น mage หรือ carry ก็ได้นะครับถ้าอีกฝั่งยังมี skill หนีหรือ flicker อยู่เนี่ยจำเป็นต้องเก็บหนึ่งจังหวะที่สองเนี่ยไว้ไล่ต่อนะครับโอเคเดี๋ยวดอยทำ run ให้ดูรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวดอยอธิบายช้าๆแล้วกันเริ่มด้วยสอง หนึ่งตีนะครับหนึ่ง ulti ซ้ำนะครับ แล้วก็สองตีแค่นี้ อันนี้คือคอมโบวิธีการทำนะครับคือเรา dash ไปแล้วก็งัดด้วยท่าหนึ่งนะครับกดตีธรรมดาทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยหนึ่งอีกครั้งแล้วก็ ulti นะครับพอ ulti เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะ reset skill สองเนี่ยให้เราใช้สองออกมาเพื่อ dash ฟันต่ออีกรอบนะครับก็เป็นการจบคอมโบเนาะถ้าฝั่งเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตายหมดนะทั้ง mage และ carry นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับนาครอสนะ
All day and all night, we'd stay up.
อ่ะก็มาตัวที่สามครับอย่าง Keera ตัวนี้จะพิเศษหน่อยเพราะสามารถฆ่าในป้อมได้ด้วยนะมีอมตะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น mage หรือ carry เนี่ยโดนหนึ่ง combo เนี่ยจะได้ damage ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเลือดเต็มก็ตายนะถ้าโดนทั้งสอง combo นะครับเดี๋ยวเราจะทำ combo ให้ดูรอบหนึ่งเริ่มด้วยการเปิด ulti นะครับวิ่งวนจนกว่า ulti เราจะอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้จะหมดนะครับแล้วก็เข้าหาศัตรูนะครับ เหยียบให้โดนสองตีตีตีกดหนึ่งซ้ำนะครับแล้วก็ reset แล้วก็เหยียบเหยียบหนึ่งหนึ่ง สามครั้งตายนะครับตัวไหนก็ตาย combo นี้แรงมากๆถ้าทำได้สองรอบนะถ้ายิ่งเป๊ะๆเนี่ยบอกเลยว่าตัวไหนก็ตายนะแรงมากๆนะครับเดี๋ยวเราอธิบายง่ายๆนะครับก็เริ่มจากที่เราเนี่ย ulti นะครับจากไกลๆมานะครับแล้วก็วิ่งเข้าระยะไปหาเป้าหมายนะพอ ulti ใกล้จะหมดเนี่ยให้กดสองกับหนึ่งนะครับแล้วก็ตีสามครั้งนะครับหรือจะหนึ่งแล้วสองก็ได้เหมือนกันนะครับตีสามครั้งกดหนึ่งซ้ำก่อน ulti จะหมดนะครับทีนี้เราจะ reset ทั้งท่าหนึ่งและท่าสองเนี่ยให้ทำซ้ำอีกรอบนะในการเหยียบแล้วก็ท่าสองตีสามทีนะส่วนใหญ่ตายมันแรงมากๆ combo นี้นะครับตั้งแต่กลางเกมเป็นต้นไปนะเวลสี่ต้นไปเนี่ยตายเกือบหมดนะมันแรงมากๆครับก็ลองไปใช้กันดูนะสำหรับ combo การ gank ของ Keera นะครับโอเค
ใกล้เข้าแล้วค่อยเปิด ประมาณนี้ไปนะครับ
กำลังไปหานะ
เข้าเลยเลยครับ
ครับมาต่อที่ตัวของ Aoi กันบ้างนะครับเงื่อนไขในการฆ่าของ Aoi นะครับตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่สามารถได้ป้อมได้เช่นกันนะครับมีอมตะจาก ulti เนาะสามารถเข้าไปได้ป้อมได้หลักๆเนี่ยมันจะเริ่มด้วยการที่เราต้องโหนให้โดนก่อนไม่ว่าจะโหนชนหรือโหนเหยียบด้วยท่าหนึ่งนะครับถึงจะเป็นการเริ่มที่ดีในส่วนของ setup เนี่ยตัวของ Aoi เนี่ยควรจะมี passive สีส้มนะครับไม่เป็นอันที่สามก็อันที่สี่อย่างในรูปที่เรากำลังทำอยู่นี้นะครับเพื่อเป็นการที่ทำให้เราสามารถเข้าไปและใช้ passive ได้อย่างรวดเร็วในการ reset skill ต่างๆเนาะโอเคส่วนทำยังไงมาดูกันครับก็เริ่มด้วยการโหนไปนะครับหนึ่งให้โดนนะครับ ตี reset นะหนึ่งให้โดนนะครับสองตีนะครับ ulti ออกนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะตายหมดนะสำหรับ combo นี้ของ Aoi นะครับเดี๋ยวดอยอธิบายช้าๆนะครับก็เริ่มด้วยการดันสองเข้าไปนะครับหรือสองพุ่งเข้าหาก็ได้นะครับจะชนหรือจะเหยียบด้วยท่าหนึ่งก็ได้หมดนะครับหลังจากชนแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามี stack เนี่ยใช้ท่าหนึ่งเสมอนะครับหลังจาก reset skill แล้วกดตีไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเราเห็นว่าอีกฝั่งเลือดใกล้หมดนะให้กด ulti เพื่อ last shot นะครับ ulti เนี่ยสามารถเข้าหวัง damage ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอีกฝั่งมีของอื่นๆหน่อยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วแต่ถือว่าเป็น ulti ที่แรงมากประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ของ Aoi นะครับ โอเค ครับมาต่อตัวที่ห้านะครับอย่างตัวของ Marja กันบ้างนะครับสำหรับ Marja เนี่ยเงื่อนไขเนี่ยจะมีอย่างเดียวนะครับที่ดอยเห็นว่าสำคัญก็คือใช้ skill สองโดนเป้าหมายนะที่เราจะฆ่าหรือใช้ skill สองมาจากที่อื่นแล้ว stack เต็มนะครับก็สามารถเข้าเงื่อนไขนี้ได้นะก็เริ่มด้วยการที่เราเก็บ stack ท่าสองมาจากที่อื่นก่อนนะครับ เดินไปตีนะครับ แล้วก็ปา skill ดักที่หนีเขาไว้นะครับตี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 พออีกฝั่งใกล้ตายก็กด ulti ออกนะครับแค่นี้นะครับจริงๆ ถ้าเป็น combo สั้นๆเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็น่าจะคาดหวังได้ในการ burst ได้เลย แต่ถ้าอีกฝั่งยืนสู้ด้วยนะครับก็สามารถเชื่อมแล้วก็ตีไปเรื่อยนะครับแล้วค่อยปาหนึ่งตอนที่อีกฝั่งยังไม่หนีก็ยังได้นะมันมีให้เล่นหลายท่านะสับตัวของมาจ้าเนาะเล่นได้หลายแบบหลักๆ ก็ประมาณนี้นะครับน่าได้อธิบายช้าๆให้ฟังอีกรอบนะสับมาจ้านะครับก็คือเริ่มด้วยการ skill สองให้โดนนะครับกดหนึ่งดักทางหนีอีกฝั่งไว้นะครับถ้าอีกฝั่งหนีไปทางที่ดักนะก็กดหนึ่งถ้าอีกฝั่งไม่หนีไปก็ตีไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะตายตัว passive ของมาจ้าเนี่ยยิ่งตียิ่ง slow นะครับเพราะงั้นจะเดินไล่ตีง่ายมากนะครับถ้าศัตรูนะครับอยู่ในจุดที่ใกล้ตายนะครับสามารถกด ulti burst damage ได้นะครับ ulti burst damage ของมาจ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อครั้งนะครับถ้าวงเล็บว่า stack เต็มนะครับมันก็จะแรงหน่อยนะสมมติเนี่ย ulti ให้ดูนะครับตอน stack เต็ม ulti stack เต็มก็ประมาณนี้ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะดอยคำนวณประมาณนี้อ่ะประมาณนี้สำหรับตัวของมาจ้าครับครับต่อมาครับมาดูที่ตัวของเอเลนดอร์กันบ้างครับเงื่อนไขในการเข้า fight นะครับเอเลนดอร์เนี่ยส่วนใหญ่ที่ดอยเห็นว่าเขาเข้า fight ได้นะมันจะมาจากที่ตัวของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาอยู่ใกล้ผีเสื้อเรานะครับไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ได้เนาะมันสามารถเริ่มเข้า fight ได้เลยที่ดอยเห็นว่าเขาใช้กันบ่อยๆจะเป็นท่าสองที่อีกฝั่งชอบไม่ระวังกันนะครับอย่างเช่นเราเข้าไปใน fight แล้วเรากดท่าสองทิ้งไว้ถ้าเกิดท่าสองหรือผีเสื้อเราเนี่ยบินไปใกล้ศัตรูเนี่ยเราสามารถเข้า fight ได้ด้วยวิธีนี้เลยนะครับเปิดเข้า fight ไงมาดูกันนะครับสมมุติเราท่าสองทิ้งไว้นะครับเดินออกนะครับอย่างนี้นะครับพอใกล้ๆศัตรูเราว้าไปนะครับตีธรรมดาผลักออกนะครับแล้วก็ตีตามตีหนึ่งตีประมาณนี้นะครับเงื่อนไขเนี่ยตัวของเอเดนดอนเนี่ยต้องมีอีกฝั่งเนี่ยเดินเข้ามาใกล้ผีเสื้อเรานะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับจะเป็นผีเสื้อท่าหนึ่งผีเสื้อท่าสองได้หมดนะครับตัวของเป้าหมายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเลือดเยอะหรือน้อยนะครับเพราะว่าตัวของเอเดนดอน damage เยอะมากนะครับขอแค่อย่างเดียวคือมันไม่สามารถสวนเอเดนดอนตายได้อันนี้คือเป้าหมายหลักๆของเอเดนดอนเลยตัวมันบางนะครับเราสามารถตีไปเรื่อยๆได้วิ่งไล่ตีได้นะครับยิ่งมี buff แดงจะดีมากนะสำหรับพวก carry ตีไกลมันก็จะสามารถจ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับโอเคส่วน combo เป็นไงมาดูกันครับก็เริ่มด้วยท่าสองนะครับทิ้งไว้นะครับอย่างนี้นะครับซึ่งไปใกล้ก็ว้าไปตีปัดออกนะครับตีนะครับ dash ตามตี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 แล้วก็ตีไปเรื่อยแล้วก็วน skill ไปเรื่อยเท่าที่มีนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ damage เยอะมากๆนะสำหรับเอนดอร์นะครับ มาครับที่ตัวต่อมาอย่าง Turen นะครับเงื่อนไขในการเข้า fight นะครับคือต้องมี passive ก่อนเข้า fight นะครับเป้าหมายเนี่ยจะเป็น mage หรือ carry ก็ได้นะที่มีเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับวิธีการเข้า combo ง่ายมากนะครับตัวนี้ไม่ยากเลยถือเป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำให้เล่นนะเริ่มจากการที่เรามี stack เดินเข้ามาหาศัตรูนะครับกด สอง ให้เข้าระยะ passive นะครับกด หนึ่ง ให้โดนนะครับแล้วก็ปา ulti ซ้ำทันที ulti เฉยๆเนี่ยถ้าศัตรูมีเลือดน้อยๆเนี่ยยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาถึงตายได้เลยนะเป็น skill ที่แรงมากๆนะครับประมาณนี้มาถึงตัวของมูรากันต่อนะครับเงื่อนไขแบบที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ยมีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมูราจะสามารถเข้าไปฆ่าได้จากระยะไกลนะครับด้วย combo เก็บ passive มาครับ dash ไปสองทีนะครับสองให้ถึงระยะนะครับแล้วก็สับนะครับ ก็เกือบตายนะครับ อันนี้ดอยไม่มีของมันก็เลยไม่ตาย คอมโบนี้ใช้ได้ดีนะเวลาอีกฝั่งเนี่ยเหลือเลือดน้อยๆนะแล้วเราอยากจะ last shot นะครับ การที่เราใช้ท่าสองให้โดนเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ย slow ศัตรูจากการหนีจากวงของการสับได้นะ เพราะงั้นจำเป็นต้องใช้ สอง ให้ถึงระยะนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะสับได้ไม่ครบ damage นะครับ มาครับสำหรับอีกหนึ่งคอมโบสำหรับตัวของมูลาดเงื่อนไขนี้คือต้องดักได้นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มเลือดที่อีกฝั่งสามารถโดนเราฆ่าได้นะอย่างเช่นเลือดอีกฝั่งต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะโดนคอมโบนี้ฆ่าตายนะครับ เริ่มด้วยการที่เรานะครับหนึ่งไปตีหนึ่งตีนะครับสอง ulti นะครับก็จะได้ damage ที่มากขึ้นนะฮะ แต่ท่านี้จำเป็นต้องดักนะ เพราะมันจะเป็นต้องหนึ่งและตีหนึ่งและตีนะครับ มันจะได้ damage ที่เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าต้องใช้หนึ่งให้โดนถึงสองจังหวะเลย มันก็จะยากกว่าการสับเล่นๆนะครับแต่คอมโบนี้จะแรงกว่าในกรณีที่มูลาดได้ดักนะครับ นึงก็คือมันดอมันล่อ skill เก่งด้วย ครับมาต่อที่ตัวของ Wonder Woman นะครับเงื่อนไขในการฆ่าในช่วงต้นเกมเนี่ย damage จะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะสำหรับ carry นะแล้วก็จะแรงขึ้นขึ้นไปนะในช่วง late game หรือกลางเกมนะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะอีกฝั่งก็น่าจะตายชัวร์ๆนะครับจะเริ่มวิธีการ combo ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูก่อนนะครับโอเคครับเริ่มจากการเก็บ stack โล่ก่อนนะครับปาสองให้โดนแล้วกด ulti ไปเลยนะครับ แล้วก็กดปาโล่กดตีปาโล่กดตีนะครับประมาณนี้มันก็จะประมาณครึ่งหลอดนะสำหรับช่วงต้นเกมในช่วง late game มันจะแรงขึ้นไปอีกนะสำหรับท่าวันเดอร์นะดอย run ให้ฟังช้าๆชัดๆอีกรอบนะครับเริ่มจากการเก็บ passive ให้ครบนะครับกดปาท่าสองให้โดนนะครับเราจะตัวพุ่งไปพร้อมกับกด ulti ระหว่างทางนะเราก็จะ stun ทันทีที่หลังจากเราไปถึงนะเป็นการ chain ซี ซีนะครับกดตีธรรมดาหนึ่งครั้งเพื่อปาโล่นะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็กดท่าหนึ่งนะเราก็จะเอาโล่กระแทกเขาพร้อมกับปาโล่ซ้ำอีกครั้งด้วยการกดตีธรรมดาส่วนใหญ่ late game ก็น่าจะตายหมดแล้วถือว่าแรงมากๆสำหรับวันเดอร์ช่วงกลางเกมแล้วก็ late game นะครับประมาณนี้สำหรับ combo นะดูเงาไว้ดูเงาไว้ เดี๋ยวไล่ให้ไล่ให้โอเคโดน
เอ็กน่าจะโลอ่ะมันไม่น่าจะเล่นแล้วนะ
ตัวต่อมาครับอย่างเพนนะครับก็จะมีเงื่อนไขในการฆ่าดันนี้นะครับถ้าเกิดเราตั้งเงื่อนไขว่าเรา ulti โดนแบบเหยียบโดนเต็มๆนะครับเป้าหมายจะเป็น mage หรือ carry นะเลือด แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตายชัวร์นะครับในกรณีที่ ulti ไม่โดนเนี่ยเป้าหมายจะต้องเหลือเลือดประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะฆ่าได้นะครับโดยเริ่มในกรณีที่เหยียบ ulti ไม่โดนให้ดูก่อนแล้วกัน ulti ไม่โดนครับ ulti เสร็จปุ๊บนะครับกดตีธรรมดานะครับสองตีหนึ่งแล้วก็ตีนะครับอ่ะประมาณนี้มันก็จะได้มันครึ่งหลอดสำหรับ combo แบบ ulti ไม่โดนถ้าสมมติ ulti โดนเป็นไง ulti โดนก็จะประมาณนี้นะครับ ulti แล้วตีนะครับสองตีหนึ่งตีแล้วก็ตีไปเรื่อยนะครับอ่า damage ก็จะได้เยอะกว่าประมาณนี้นะสำหรับ combo ของตัวเพนนะฮะ มาครับตัวต่อมาเรามาพูดถึงตัวของบิโร่กันบ้างนะครับสำหรับเงื่อนไขในการฆ่าของตัวบิโร่นะครับเป้าหมายเนี่ยควรจะมีเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะฆ่าง่ายๆนะครับจะให้ดีเนี่ยไม่มี flicker ด้วยก็จะดีมากนะครับมาครับเดี๋ยวเราทำ combo ให้ดูชัดๆนะครับจะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ combo ของมันนะครับก็จะเป็นการที่เรามุดน้ำเข้าไปนะครับเราใช้ท่าสองให้ถึงตัวนะครับกดตีจะไปดูอยู่ด้านหลังของอีกฝั่งนะครับแล้วก็ใช้ ulti ลากกลับมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดสองตีวนไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็น combo ของตัวของบิโลนะครับแค่นี้ก็ฆ่าได้ง่ายๆแล้ว ครับมาต่อที่ตัวของ butterfly เงื่อนไขในการ gank นะครับก็คือ butterfly จำเป็นต้องมีสาม stack นะครับหรือว่ากระโดด creep แถวๆนั้นแล้วได้สาม stack พอดีนะครับคาดหวัง damage ได้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดศัตรูได้เลยนะถ้าเป็น carry นะครับมาดูครับว่า combo เริ่มทำยังไงนะครับเริ่มจากการที่เราเนี่ย ulti เข้าไปถึงตัวศัตรูนะครับ กดท่าหนึ่งท่าสองแล้วตีธรรมดามันไปนะครับแล้วก็ ulti ซ้ำอีกรอบนะครับแล้วก็วนท่าหนึ่งท่าสองอีกรอบนะครับทุกครั้งที่ตีเนี่ยก็จะได้รับการลด cooldown ด้วยนะครับอธิบายช้านะครับตัวของ butterfly นะครับเริ่มต้นด้วย ulti นะครับเข้าไปนะครับกดหนึ่งและสองแล้วก็ตีไปเรื่อยนะครับพอศัตรูเริ่มจะออกนอกระยะนะครับให้กด ulti ตามไปนะครับแล้วก็กดหนึ่งแล้วกดสองตีไปเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่ก็ตายแต่ ulti ตามรอบที่สองแล้วนะครับประมาณนี้สำหรับ butterfly นะ นี่ครับ มาครับมาดูเงื่อนไขการฆ่าของ Zill กันต่อนะครับ Zill เนี่ยจะสามารถฆ่าอีกฝั่งได้ต่อเมื่อนะครับเราสามารถ skill สองโดนเป้าหมายได้นะครับไม่ว่าเราจะชิ่ง creep ไปหรือชิ่งแทงไปก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าชิ่งของดอยคืออะไรคือ skill สองแล้ว reset แล้วก็ skill สองต่อไปเพื่อให้โดนตัวของ carry ได้นะครับ damage ที่คาดหวังได้แบบชัวร์ๆนะนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดศัตรูนะส่วนทำยังไงมาเดี๋ยวดอยจะทำให้ดูนะครับสมมติว่าดอยคิดว่ามอทอสเป็น tank หรือ creep แล้วกันนะครับประมาณนี้ก็โดด reset ท่าสองเข้าไปนะครับปาท่าหนึ่งแล้วก็ reset ท่าสองกด ulti นะครับอ่าทีนี้ก็เหลือท่าสองไว้ตามกดตีธรรมดาประมาณนี้คร่าวๆนะครับจะใช้ยังไงก็ได้นะครับไม่ว่าเราจะเป็นสมมติเราปาหนึ่งทิ้งไว้นะครับเรารอจังหวะเรากระโดดนะครับสอง สอง หนึ่ง ulti อย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เก็บสองไว้โดดออกก็ได้นะครับ damage มันก็จะคาดหวังในประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ
Okay.
Zill นะครับ ครับมาต่อตัวของ Kriknak กันบ้างนะครับเงื่อนไขของเลือดอีกฝั่งเนี่ยจะก็จะอยู่ได้ต่ำประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับหนึ่ง combo ของ Kriknak นะในกรณีที่เราไม่ได้ตามเลยนะครับ combo ก็จะค่อนข้าง simple มากนะครับก็จะเริ่มมาจากด้วยการบินมาจากนอกระยะก่อนนะครับ ปาหนึ่งให้โดนนะครับปาหนึ่งให้โดนแล้วก็หามุมเหยียบนะครับแล้วก็ตีสองตีนะครับอ่าประมาณนี้ถือว่าเป็น combo ที่ทำง่ายนะแล้วมีข้อเสียเดียวคือถ้าเกิดเหยียบเราไม่ตายในเรื่องมันจะมาเยอะอาจจะต้องการเลือดศัตรูที่ต่ำนิดนึงนะเพื่อให้มันเข้าออกแล้วชุดเดียวหายไปเลยนะครับประมาณนี้สำหรับตัวของ Kriknak นะครับ
เรียบร้อย เอาชิบหายละ อะไร
มาครับมาที่ combo ของตัว Sinestrea กันบ้างนะครับอย่างตัวของ Sinestrea นะครับเงื่อนไขเนี่ยก็จะต่างจากตัวของ jungle ทั่วไปหน่อยมันจะคล้ายๆตัวของ Elendorr นะครับเงื่อนไขของ Sinestrea นะคือพยายามเก็บ stack ท่าสองมาให้เยอะนะครับหรือว่าต้องมั่นใจว่าถ้าเราโดดเข้าไปตีแล้วอีกฝั่งจะไม่สวนเราจนตายก่อนนะเพราะตัวมันบางมากเหมือน Elendorr เลยแล้วตัวพวกนี้เป็นตัวตีไกลนะครับควรจะมี buff แดงติดตัวนะก็จะ gank ได้ง่ายมากขึ้นนะครับถ้าเกิดแบบทั่วๆไปนะครับก็จะเริ่ม gank ด้วยการ dash เข้าไปนะครับเปลี่ยนโหมดเป็นตีท่าสองนะครับก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนรู้สึกว่าอีกฝั่งใกล้ตายนะครับให้ปามีดลงพื้นนะอีกฝั่งก็จะไปเกิดนะครับคือปกติเนี่ยถ้าสองปาลงพื้นเนี่ยแรงมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการปาแล้วดึงมีดกลับมาเนี่ยก็จะได้ damage น้อยลงแต่จะได้เลือดคืนนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งคือเราเก็บ stack มาจากที่อื่นก็ได้ครับ แล้วก็ โดดเข้าไปนะครับ รีเลือดนะครับแล้วก็ปามีดลงพื้นนะครับก็ได้เหมือนกันแล้วก็ตีนะครับเป็น combo ที่แรงเหมือนกันแต่ดอยจะแนะนำ combo แรกมากกว่าเพราะมันได้ใช้บ่อยมากกว่านะประมาณนี้สำหรับ combo ของ Sinestrea นะครับ
I couldn't wait for you to come and clear the cupboard.
ครับมาต่อที่ตัวของ Wukong กันบ้างนะครับสำหรับตัวลิงตัวนี้นะครับเงื่อนไขในการฆ่านะครับช่วงต้นเกมนะที่ยังไม่ได้ดาบพลิเนี่ยตัวของลิงเนี่ยจำเป็นต้องรอเป้าหมายเลือดต่ำกว่า สี่สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าต้องใช้ดวงนิดนึงแต่หลังจากได้ดาบคริเนี่ยเป้าหมายเนี่ยจำเป็นต้องเหลือเลือด แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะให้เราฆ่าตายในชุดเดียวนะครับเดี๋ยวดอยทำ combo ให้ดูก่อนนะดอยอธิบายนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ตัว combo ของ Wukong นะครับมันจะเริ่มด้วยการที่เราเนี่ยหายตัวเข้าไปทุบด้วย passive นะครับหลังจากนั้นกด ulti ทันทีเพื่อ stun นะพอ stun เสร็จเนี่ยก็กดทุบตามเลยนะครับแล้วก็กดสองแล้วก็ทุบซ้ำอีกรอบนะก็จะเป็นการทุบสามครั้งอย่างรวดเร็วนะเป็น combo ที่ burst damage ได้ไวมากๆนะมีข้อเสียนิดนึงเพราะตอนนี้ไอตัวของลิงเนี่ยมันเพิ่งโดน nerf มาทำให้ damage ในการทุบเนี่ยมันลดลงไปเยอะเมื่อก่อนเนี่ยทุบเลือดเต็มหลอดก็ตายช่วง late game สมัยนี้ดอยว่า damage น่าจะลดลงไปเยอะระดับหนึ่งนะจำเป็นต้องเลือดต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นิดนึงประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ น่าจะทุบตายได้นะสำหรับสมัยนี้นะก็โดน nerf กันไปนะสำหรับ Wukong นะครับนะครับมาที่ตัวต่อมาครับก็คือตัวของ Quillen นั่นเองนะครับสำหรับเงื่อนไขในการฆ่าตัวของ Quillen นะก็คือเลือดของ carry และ mage นะที่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วย้ำอีกครั้งนะครับ skill ทุกท่าของ Quillen ต้องเข้าข้างหลังเท่านั้นนะครับข้างหลังเท่านั้นนะครับ
ข้างหลังเท่านั้นนะครับ
ไม่สามารถโดนข้างหน้าได้นะถ้าโดนข้างหน้า damage จะ drop ลงไปเยอะมากนะครับเพราะงั้นเป็นตัวที่ค่อนข้างจะต้องใช้ความชำนาญในการเข้าบวกกับต้องเข้าข้างหลังเป๊ะๆนะครับโอเคส่วนวิธีการเข้ายังไง combo ยังไงมาดูกันดีกว่านะฮะสำหรับตัวของ Quillen ดอยทำให้ดูแล้วดอยอธิบายช้าๆนะฮะ combo ของ Quillen นะจะเริ่มด้วยการที่เรา ulti เนี่ยวิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็หาระยะที่ skill สองเข้าข้างหลังเต็มๆนะครับหลังจากที่ skill สองเสร็จให้กดตีธรรมดาทีหนึ่งและกด skill หนึ่งซ้ำนะครับแล้วกดตีธรรมดาวนไปนะครับอ่าทุกครั้งที่เราใช้ skill หนึ่งหรือตีธรรมดาโดนข้างหลังศัตรูเนี่ยเราจะ reset ท่าสองได้ไวมากขึ้นนะเพราะงั้นก็ skill สองวนมาเมื่อไหร่ก็ run ตามไปได้เลยนะแต่ combo หลังจากที่เราใช้ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งตามเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเราอยากจะฆ่าฝั่งที่เลือดเยอะกว่านั้นเนี่ยเราก็ต้องวน skill ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวของ Quillen นะครับประมาณนี้ครับมาต่อที่ตัวของ Rook กันบ้างตัวนี้อาจจะแปลกหน่อยแต่ดอยจะสอนและกันทราบคนที่อยากจะเล่นมันจริงๆนะครับเงื่อนไขในการ gank ง่ายมากๆนะครับทำยังไงก็ได้นะครับดักยังไงก็ได้นะครับที่เราสามารถวิ่งเข้าไปหนึ่งศัตรูหรือกระแทกไหล่ศัตรูได้ตรงๆนะครับมันก็จะเป็นการเริ่ม fight ที่ดีนะครับโดยย้ำว่าเป้าหมายที่เราจะฆ่าเนี่ยจำเป็นต้องไม่มี skill หนีนะครับถ้ามันมี skill หนีเราจะต้องปิดเกมให้ไว มากๆซึ่งมันยากนะเพราะงั้นต้องดักให้ได้นะครับเริ่มด้วยการหนึ่งเข้าไปก่อนนะครับ แล้วตีนะครับแล้วกระแทกแล้วก็ตีแล้วก็ตีไปเรื่อยนะครับแค่นี้เลยตัวมัน simple มากนะครับสำหรับตัวของ Rook นะครับหลักๆเลยนะครับมันต้องหนึ่งไปถึงตัวแล้วกดตีนะครับแล้วกดสองกระแทกแล้วกดตีแล้วก็วิ่งไล่ยิงไปเปลี่ยน ulti วิ่งไปเรื่อยนะครับคือมันยากตรงที่ดักเนี่ยสำหรับตัวของ Rook นะครับวิธีการทำ combo ไม่ยากเลยนะฮะประมาณนี้มาครับมาต่อที่ตัวของ Zephys กันบ้างครับสำหรับ Zephys นะครับเงื่อนไขในการเข้านะครับเลือดอีกฝั่งต้องต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวนี้จะเบาหน่อยมาทำดีกว่าว่าทำยังไงนะครับเริ่มด้วยการที่หนึ่งไปนะครับ ulti ให้โดนครับกดตีธรรมดาสองตีครับแล้วก็หนึ่งตามแทงนะครับอ่ะประมาณนี้นะ combo นี้มันไม่ได้แรงมากนะยิ่งเราเล่น Zephys สายแทงเนี่ย combo นี้จะอาจจะเบาลงอาจจะต้องรอให้ฝั่งเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะจะ gank ได้ประมาณนี้นะสำหรับ combo Zephys นะก็หนึ่งเข้าไปนะครับเล็ง ulti ให้โดนนะครับพอ ulti โดนกดตีธรรมดาทีหนึ่งมันก็จะ slow ตัวได้กด skill สองนะครับแล้วก็ skill หนึ่งก็น่าจะวนมาพอดีกดหนึ่งตามไปแทงนะครับก็น่าจะตายนะครับสำหรับตัวของ Zephys นะฮะครับมาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้กันนะครับก็คือตัวของ D'Arcy เองนะครับเงื่อนไขในการเข้า fight นะครับก็คือเราต้องเก็บตัวของ passive เนี่ยจนเต็มนะครับแล้วก็เราจะได้ buff เนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะแล้วทำให้เราจับได้ง่ายมากขึ้นนะครับ damage ที่คาดหวังได้นะครับในการฆ่านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่ความนำนะฮะแล้วถ้าเงินนำมากๆก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะตายนะครับนะครับเริ่มด้วยการที่เราเก็บ passive มานะครับวิ่งมาจับนะครับ แล้วก็รอจังหวะนิดนึงนะครับวางบอลสองลูกนะครับมันก็จะแรงมากๆแล้วหนึ่งตีไปนะครับอ่าดอยอธิบายช้าๆสำหรับ D'Arcy นะครับเริ่มจากการที่เราเก็บ passive นะครับแล้วก็วิ่งไวมานะพร้อมกับจับ ulti ให้โดนนะครับหลังจากหนึ่งวิหลังจากที่กดจับไปนะครับวางบอลสองครั้งเร็วๆด้วย passive นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอศัตรูโดนดึงกลับมานะให้กด ulti ซ้ำเพื่อกลับไปเหยียบพร้อมกับระเบิดที่เกิดขึ้นนะแล้วก็กดหนึ่งแล้วตีอีกครั้งหนึ่งนะบอกเลยว่าตายแน่นอนนะสำหรับ combo นี้นะครับไปลองใช้กันได้นะสำหรับ D'Arcy นะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคู่มือการเข้า gank นะครับของ jungle ใน ROV นะก็หวังว่าจะครบถ้วนหลาย ๆ ตัวที่เพื่อนๆเล่นกันนะครับเราก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยในการเข้าเล่น jungle นะเออว่าจังหวะนี้มันเข้ายังไงเล่นแบบไหนดีต้องมีอะไรต้องคำนึงถึงบ้างเนาะดอยอาจจะไม่ได้พูดถึงว่าถ้าเรามีเพื่อนมันจะเข้าแบบไหนอะไรเงี้ยดอยพยายามพูดถึงการแบบดักฆ่าคนเดียวมากกว่าเพราะบางทีถ้าเกิดเรามีเพื่อนเนี่ยศัตรูที่บอกเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่จำเป็นและเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตายเพราะเรามีเพื่อนเนี่ยเพื่อนมันเติม damage ได้นะครับแต่ว่าพูดในกรณีที่เรามีคนเดียวและอีกฝั่งไม่มีเพื่อนเนาะแล้วในกรณีที่ฝั่งมีเพื่อนเนี่ยการทำ damage ของเราอาจจะทำได้น้อยลงนะเพราะอาจจะโดนขัดบ้างโดน heal โดนบล็อกบ้างโดน ซี ซี บ้างอะไรอย่างงี้มันก็ทำให้ damage ที่เราทำได้น้อยลงนะเพื่อนๆอาจจะต้องไปนั่งประยุกต์กันเองนิดนึงนะครับแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยดอยทำขึ้นเพื่อสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่น jungle ตัวนี้แต่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยจะได้มีแนวทางในการเล่นดูนะสามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูกันได้นะว่า jungle ตัวนี้เล่นยังไงเนี่ยคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ดอยด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้ดอยมากเลยนะฮะส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากเพื่อนๆลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ถ้าอยากได้คลิปอะไรเดี๋ยวดอยไล่ทำให้นะวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน